มันเดินออกจากฉากอีกคนอย่าดักสิเขาไม่เดินใยฉากเขาไหว้สี่ทิศค่ะโอ้ครับรายงานตัวชื่ออะไรอย่าลืมว่าต้องเป็นทำนองเธอก่อนฝากเออฝากฝากอจะพยายามไม่ให้เสียน้ำตาเพื่อรักษาฟอมเธอชื่อฟอมเหรอ ชื่อฟอมป่ะใช่เพลงเธอไหมเมื่อกี้ใช่ฮะโหยอดวิวถล่มทลายเ็มาจากยุงข้าวเลคขอร์ดป่ะใช่ครับเธอเป็นแชมป์ใช่ไหมนี่แชมป์ครับผมแชมป์ปีอะไรนะปีแปดครับเฮ้ยเป็นไงล่ะไม่ได้เี็มกันมาหายของสุดๆมาฟรีต้องมีดีกรีจะมาสุ่มซีุงแปดแล้วบ่นไม่ได้ แชมป์ไม่ทองคำซีซั่น8ถูกต้องครับเธอล่ะพร้อมไหมอืมเฮ้ยผมน้องสันวงสะท้อนอขอฝากเป็นกรอนสกิตได้วดว,ทวเทียพวกเราสักนิดอย่าปล่อยให้ติด เชชายโปรดรักเรานานๆนะเอฟซีโอนมาบัญชีที่นี่ววายบานสันบ้านฟอมนะเธอเสียงดีมากเธอร้องเพลงให้ฟังสักเพลงได้ไหมได้ได้ได้เห็นหน้าพี่สาวเห็นหน้าเนี่ยจะมอบเพลงอะไรให้เขา ป้ามี่พี่สาวครับเมื่อ <c ười> กี้น้องจะหลุดอะไรออกมานะตตกใจเลยอ่ะ <S <s <par> <S อะไรครับครูคะป้าถึงมงมาที่เพลงก็ดีแล้วค่ะตอนแรกนึกว่าป้า <c ười> ตกใจ <c ười> ขอฟังได้ไหมคะได้ครับแต่ว่าต้องไปยืนมุมนู้น <c ười> อ๋อได้ได้ว่ามุมนี้ไม่ไม่ถึง <c ười> โอเคครับเดี๋ยวครูพาไปโอ้เอ็กเส้นเนาะ ลละลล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 ลพี่สาวครับสวัสดีครับปีครับจำน้องจาคนนี้ได้ก่อนจำได้บ่ได้ก็บอกมา มีแม่หญิงน่าเลจับจะยับเอาผมไปเป็นแฟน,แฟนแลาลาเจอกันมาสองสามปีก่อนผมยังละอ่อนและสนกันหากเป็นพี่สาวบอได้เมาเป็นแฟนพี่ก็หักผมเป็นน้องจายพี่สาวครับตอนนี้ผมหักปี แล้ครับจะฮักปีบมีนาบ่อยากเป็นน้องใจแล้วล่ะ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 ลละล่ล่ล่าล่าล่ล่ลล ลลอันนี้เป็นเพลงมอบให้พี่สาวคับ<ล>แต่ถ้าเธอ,อ,อเจอ,อทั้งหมดทั้งห้องมีเพลงมอบให้เขาไหมน่าจะมีฮะเอะลองร้องมาสิจาไปเลยโลกทั้งใบโลกทั้งใบให้นายคนเดียวอุ้ยตายแล้วครับครับนั่นเป็นเพลงต้องห้ามครับ <c oughs>